มุนีนาคทั้งร้อยแปดพยานคาและผู้ชงนาคราชข้าพเจ้าขอเชิญขอทูลเชิญพระบารมีของปู่พระฤาษีมุนีนาค
ผมไม่รู้ว่ามันเป็น ผมลงยาก ยังไม่ไปละ
ปู่ฤาษีผู้ชงนาคราชทุกพระองค์จงเสด็จจาก
อย่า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 ไปรับให้พรุ่งนี้ก่อน
ปล่อยเลยนะ
อาสมมาประชุมณเขตราชพิธีแห่งนี้ให้พร้อมพรั่งเพื่ออำนวยอวยพรชัยในงานพิธีมีความศักดิ์สิทธิ์
ปล่อยอยู่ปล่อยอย่างนั้นเลย เอาได้ให้มันไป
ด้วยฤทธิ์และตะเบเดชาของพ่อบรม ครูปู่แก่
ปลา
ทุกพระองค์ด้วยเถิดข้าแต่บรมครูปู่ฤาษีมุนีไพรพ่อปู่ฤาษีหน้ารอดฤาษีนาลายฤาษีหน้าเลศฤาษีตาโงฤาษีตาไฟฤาษีตาสามตาฤาษีพรหมเมธฤาษีพรหมมุนี
เฮ้ย ปลา น้ำเสียเนี่ย
ฤาษีพระประโคนทัพฤาษีพระยายโกฏพระฤาษีโคตบุตรพระฤาษีโคดมพระปู่พ่อปู่ฤาษีเทพผู้ชงนาคราชโยคีพระฤาษี
เฮ้ย วันนี้วันพระ มึงไปซ้อนนะปลาบอกให้ซ้อนเก็บทุกอย่าง
เพชรลูกันอีกทั้งองค์พ่อปู่เจ้าเขาเขียวปู่เจ้าสิงห์พายพ่อมหาพราหมณ์ราชครูทุกพระองค์ บรมครูปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพยานทั้งที่เอ่ยนามก็ดีที่ได้เอ่ยนามก็ดีขอทูลเชิญบารมีของพ่อฤาษีทุกองค์จงเสด็จจากอาสมลงมาประทานพรให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด
วัน
กล่าว
วัน วัน
ถวายเลยใช่ไหม
มาจุดมาจุดประทัดหน่อย
เดี๋ยวถวายก่อน โอเคนะสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวก่อน ทุบหรือถวาย
ถวายก่อนก็ได้ ถวายก่อน
ใช่ ยามหาครูอาจาริยาสรณคโตอิมินาสกาเลนะตังครูอาจาริยาอาภิปูชยามิ อิมังสูปังพยัญชนะสัพพนังสาลินังโภชนานังทีปะสุปะมะมะทะมังสักกะวันทนังอุเทวานังครุอาจาริยังสัพพะทาติอหังวันทามิ อิมัสมิงมงคลจักรวาลังอา
ยกนิ้วจุแล้ว
ภาวิสติชัยโยชัยโยนิจังสัพพะทุกขังวินาศสันติ
ปู่ไม่มีแล้ว ก็ตั้งจิตอธิษฐานเราภาวนา
ปฏิสนธิตังมหาลาโภชัยโยนิจังพระวันตุเม
ภาวนา อธิษฐาน
วันนี้เป็นวันดีพระ
ถ้าแตกกระจายออก แสดงว่าเราทำสำเร็จ
ข้าพเจ้านายวิทยาโสบลได้ทำการตกแต่งบายสีอีกทั้งจัดเครื่องเส้นสังเวยอาหารคาวหวาน ผลไม้มงคลดอกไม้ธูปเทียนเพื่ออุทิศถวายแด่องค์เทพไทยเทวาและครูบาอาจารย์ปู่จง ผู้ชงนาคราชปุรุษีผู้ชงนาคราชทุกองค์ทั้งที่เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีหากมีสิ่งสิ่งใดเกินเกินหรือขาดไปบ้างขอท่านอย่าสั่งสามซึ่งเมตตาขอจงโปรดประทานความสุขความเจริญให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายขอโดยเทพทุกองค์
แล้วไม่เป็นไร มะพร้าวเยอะบาง
พระตกใจมารับเครื่องเสวยไปณบัดนี้ด้วยเถิด
เจ็ดลูกอ่ะ
อาการปู่ใครก่อน เอา
อ่าเดี๋ยวเตรียมนะเดี๋ยวทุกคนเตรียมนะ เดี๋ยวปู่บอกให้ชุ่มก็ชุ่มนะ เอาไปถวายก่อนนะ ไปถวายก่อน ไปถวายมาอะไรก่อน
เก๊เก๊
ทุ่มนี่ทุ่มทีละคนหรือทุ่มพร้อมกันครับ
พร้อมกัน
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 ครับ
ดวงใครวาสนาดีก็ทีเดียวแตก
อ๋อ
แต่ถ้าดวงใครขัดหน่อยก็สองรอบ
อ๋อครับครับ ถ้าใครมาแตกก็จะเอาขึ้นมาอีกมาทุบอีก จนกว่าจะแตก
ถวายไปทีสอง
แต่คนแตกทีเดียวถือว่าบารมี
ครับ
ลมเย็น
ครับครับ
ถ้าแตกก็หมายว่าต้องมีอะไรติดขัด
ต้องแรงๆเด้อทำแรง
ถ้ากลัวอะไรกลัวแตกก็เนี่ยปูนนี่ก็ได้ นี่ก็ได้
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆ
สังฆบูชา
บัดนี้ข้าพเจ้า
บัดนี้ข้าพเจ้า
ขอเปิดที่เปิดทาง
เปิดทิศเปิดทาง
เปิดหน้าที่การ
เปิดหน้าที่การงาน การเงิน
โชคลาภ
โชคลาภ
แก้วแหวน
แก้วแหวนเงินทอง
ให้กับกายสังขาร
ให้แต่กายสังขาร
แม่ทุกปาง
พระแม่ทุกปาง
เปิดพระแม่ธรณี
เปิดพระแม่ธรณี
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
ขอให้เปิดทิศเปิด
ขอให้เปิดทิศเปิดทาง
ความร่ำรวย
เปิดความร่ำรวย
ความมั่งคั่ง
เปิดความมั่งคั่ง
พุทธังบังเกิด
พุทธังบังเกิด
เปิดญาณบารมี
เปิดญาณบารมี
ธรรมังบังเกิด
ธรรมังบังเกิด
เปิดกายสังขาร
เปิดกายสังขาร
สังฆังบังเกิด
สังฆังบังเกิด
ลูกหลานพญานาค
เปิดลูกหลานพญานาค
ลูกหลาน
ใครเป็นลูกหลาน
พญานาค
พญานาค
เรานาคีนาโค
เรานาคีนาโค
นาคา
นาคา
เปิดด้วยนะโม
เปิดด้วยนะโม
พุทธายะ
พุทธายะ สาธุสาธุสาธุ
โอมธรณีนัง พุทธังจงเปิดเถิดธรรมังจงเปิดเถิด สังฆังจงเปิดเถิด เปิดโชค เปิดวาสนา เปิดบารมี มะอะอุนะโมพุทธายะ ทุ่มเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
แจกก่อนนะ
แม่เอาเงินกลับไปนะ
เอาแจกเงินก่อนนะ
สาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดญาณบารมีเปิดกายสังขารเปิดสายธาตุดินน้ำลมไฟทั้งสี่ขอปู่ผู้ชงราชาปู่นาคามยานาคีจงเปิดสถานที่แห่งนี้เป็นประกาศสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์และมีอำนาจจงบังเกิดกับกายสังขารให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นเสนียดจังไรทั้งภายในภายนอกหายไปสิ้นไปสูญไป จะทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สำเร็จผลอิทธิผลจงบังเกิดกับกายสังขารสิทธิกิจจังสิทธิธรรมัง สิทธิสังฆังนิพพานังปัตตโยโหตุอารวยรวยนะพระแม่เจ้าทุกคนปู่ทุกคนพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดกายสังขารเปิดกายธาตุดินน้ำลมไฟทั้งสี่เปิดหูทิพตาทิพกายทิพเปิดกายสังขารให้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีรวย
เอามือสอด
รวยนะคะพระแม่กลับไป
เดี๋ยวทุ่มพร้อมกันนะครับ
เบอร์
เดี๋ยวทุ่มพร้อมกันนะครับ
โอมศรีคเนศยนมหาเปิดทรัพย์ในดินทรัพย์ในหินทรัพย์ในกายกายสังขารด้วยนะโมพุทธายะเอารวย
เอามือสอด
หมดเคราะห์ทีไปแก้บนครับ
เอามือสอด
สิทธิมหาบารมีด้วยนะโมพุทธายะพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด เปิดกายธาตุดินน้ำลมไฟทั้งสี่เปิดบารมีเปิดกายสังขารเปิดด้วยนะโมพุทธายะเอารวยค่ะพระแม่ สิทธิมหาบารมีสิทธิชัยยะชัยยะบารมีเปิดนาคีนาโคนาคานาคเทพนาคเทวีเปิดเมืองบาดาลขึ้นมาจากเมืองบาดาลสู่เมืองมนุษย์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสิทธิมหาบารมีด้วยนะโมพุทธายะเอาด้วย
เดี๋ยวทุ่มพร้อมกันนะ
รวยรวย
อ่ะตอนนี้อธิษฐานขยับเปิดเปิดเปิดเพลงเปิดพระแม่ธรณีหน่อยได้ไหมเปิดเลย มีเพลงไหม
อาปูนับหนึ่งสองสามแล้วทุ่มพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม
ทุ่ม โอเคผ่านหมดไม่มีติดขัดถูกต้องดีมากผ่านหมดไม่ไม่ติดขัดดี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 
ใครไม่สำเร็จ มีคนหนึ่งของใคร ไม่สำเร็จ
ใคร ใคร
นะ
ใครไม่ได้ทุ่มไง
ตั้งจิตใหม่
ลืมลืมลืมถือทุ่มไง
อธิษฐานใจ นะตั้งจิตใหม่อธิษฐานใจใหม่
ผ่านไม่มีไม่มีติดขัด
เชิญทางด้านนู้นเลย
ได้